ครับวันนี้ก็จะมา พูดเรื่อง ภาค Switching Power Supply หลักนะครับของเครื่อง Inverter Hybrid นะครับหรือตระกูลฟ้าขาวซึ่งเป็นที่นิยมใช้กันปัจจุบันนี้นะครับในระบบโซลาร์เซลล์นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะเรียนรู้วิธีการซ่อมเราต้องเรียนรู้จากวงจรภายในของมันก่อนนะครับเราจะได้รู้ว่า ถ้าภาคนี้เสียแล้วอาการที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับภาค Switching Power Supply หลักเนี่ยนะครับมีหน้าที่ รับไฟนะครับจากไฟ เอ ซี ไฟบ้านที่เราต่อเข้าไปหรือแผงโซลาร์เซลล์ที่เราต่อเข้าไปนะครับ เพื่อจะทำหน้าที่รับไฟหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์จากภาค Switching ของแผงโซลาร์เซลล์หรือของไฟสองร้อยสิบหรือของแบตเตอรี่นะครับเพื่อไปจ่ายให้ ซี พี ยู นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีจุดจ่ายให้ ซี พี ยู อยู่ ตำแหน่งนี้นะครับ นะครับพอจะมองเห็นนะครับมีลบสิบสองโวลต์ กราวนะครับบวกห้าโวลต์นะครับ แล้วก็จะมีบวกสิบสองโวลต์ด้วยนะครับอันนี้จ่ายให้ ซี พี ยู นะครับเพราะฉะนั้นถ้าภาคนี้เสียนะครับ ซี พี ยู จะไม่เปิดหน้าจอขึ้นมาให้เราเห็นเลยนะครับก็คือไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเปิดไม่ติดนะครับไม่ว่าจะใส่ไฟ เอ ซี เข้าไปก็เปิดไม่ติดใส่ พี วี เข้าไปก็เปิดไม่ติดหรือมีแบตเตอรี่เปิดก็เปิดไม่ติดเนี่ยแสดงว่าภาค Main Switching Power Supply ของเราเสียนะครับข้างในนี้ก็จะประกอบด้วย หลายอย่างนะครับนะฮะที่ สำคัญที่สุดก็คือ ไอ ซี นะครับ ยู ซี สามแปดสี่ห้า นะครับเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ Generator นะครับเพื่อจะไปขับ ไอ อาร์ MOSFET นะครับ ไอ อาร์ เอฟ วี จี สามสิบ นะครับแล้วก็จ่ายให้เข้าที่หม้อแปลงนะครับ นะฮะถ้าหากว่าภาคนี้มักจะเสียเพราะว่าเกิดความร้อนสูงนะครับหรือแมลงเข้าจิ้งจกเข้าเนี่ยไอตัว Main Power Supply เนี่ยมักจะเสียพอเสียมันไม่เหมือนกับภาคอื่นๆเพราะว่ามันเป็น Main Power Supply เพราะฉะนั้นเวลาเสียเนี่ยแผ่นปริ้นมักจะเสียด้วยแผ่นปริ้นมักจะขาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา เปิดเครื่องดูแล้วเนี่ยเปิดไม่ติดเนี่ยเราให้มาสังเกตที่ Main Switching Power Supply ตรงนี้ก่อนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ Main Switching Power Supply นะครับ ก็มี ไอ ซี นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม Generator แล้วก็จะมี MOSFET อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเปิดไม่ติดนะครับให้ไปสังเกตดูนะครับที่ตัว MOSFET นะครับ แล้วก็สังเกตดู ไอ ซี นะครับถ้ามีรอยไหม้รอย พลาสติกหรือไอตัวรองแผ่นรองของมันเนี่ยมันละลายนี่นะครับแสดงว่า ไอ จี บี ที เสียส่วนใหญ่แล้วนะครับนะฮะจะเสียที่ MOSFET หนึ่งนะครับจำไว้นะครับ MOSFET เนี่ยถอดมาวัดดูได้ ไอ ซี นี่เสียไม่เสียเราต้องเปลี่ยนนะครับ เวลาเปลี่ยนเราก็ถอดถอดออกมาแล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตไปด้วยนะครับเป็น ไอ ซี ขนาดแปดขานะครับแล้วเมื่อ switching main switching power supply เสียเนี่ยมันจะมีอะไรเสียบ้างนะครับเราต้องดูให้ครบนะครับหนึ่ง MOSFET สอง ไอ ซี นะครับสามตัว gate นะครับ gate input ของ gate drive ของของของ MOSFET นะครับก็จะมี อาร์ สิบ โอห์มนะครับ แล้วก็ อ่า หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด นะครับ อาร์ หนึ่งร้อย โอห์มนะครับที่มักจะเสียด้วยกันนะครับ อาร์ หนึ่ง เค ตัวนี้มักจะเสียแต่ อาร์ หนึ่ง เค นี่นะครับเวลามันเสียแล้วเนี่ยมันจะพาแผ่นปริ้นขาดไปด้วยนะครับแผ่นปริ้นจะขาดไปด้วยเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็ อาร์ ห้าจุดหก โอห์มนะครับตรงนี้นะครับมักจะเสียด้วยนะครับ นะฮะ แล้วอุปกรณ์สนับสนุนอื่นๆที่เคยเสียนะครับก็จะมีอ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ พี เอฟ ตรงนี้นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ พี เอฟ ตรงนี้นะครับ กับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ พี เอฟ ตรงนี้นะครับมักจะเสียด้วยมันเป็น C นะครับเพื่อให้เกิด oscillator นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ oscillate เลยถ้าหากว่า C สองตัวนี้เสียนะครับเปลี่ยนทุกอย่างแล้วเนี่ย มันจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่า C สองตัวเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิด oscillator นะครับ มาดูในบอร์ดจริงๆอยู่ตรงไหนนะครับ บอร์ดจริงๆก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับนะข้างหลังนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูวงจรแล้วเนี่ยเราจะ ไม่เห็นนะครับไม่เห็นชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ นะครับ ขยายให้ดูนะครับตำแหน่งนี้นะครับก็เป็น MOSFET นะครับนะฮะ MOSFET เวลาถอดแล้วนะครับ ถอดนะครับถอด MOSFET แล้วอย่าอย่าลืมนะครับมี R ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ อ่า สี่สิบเจ็ด เค นะครับมันจะหลุดออกมาด้วยเวลาเราดูดตะกั่วนะครับมันจะหลุดเวลาดูดตะกั่วนะมันจะหลุดออกมาด้วยนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับแล้ว R หนึ่งร้อย โอห์มนะครับ อ่า ยี่สิบสอง อ่า อาร์ สิบ โอห์มนะครับอ่า ยี่สิบสอง โอห์มนะครับมักจะเสียด้วยนะครับนะฮะนี่เป็น gate นะครับแล้วก็มี หนึ่ง เอ็น สี่หนึ่งสี่แปด นะฮะนะครับแล้วที่เรียงลำดับลงมานี่นะครับนะฮะส่วนใหญ่แล้ว หนึ่ง เค ตัวนี้มักจะเสียนะครับ หนึ่ง เค นี่นะครับมันก็จะมีจุดตาไก่ลงไปตรงเนี้ยมันมักจะขาดนะครับพอมันเสียปุ๊บ มันมักจะขาดไอ้จุดตาไก่ตัวนี้นะครับมันจะเดินมาถึงขาขาตัวนี้นะครับ ขาตัวนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนแล้วก็บัตรกี หนึ่ง เค ตัวใหญ่ก็ได้นะบัตรกีจะตำแหน่งนี้นะครับมาหาตำแหน่งนี้เลยนะครับมาหาตำแหน่งนี้เลยนะครับแผ่นพิมพ์แผ่นนี้นะครับ หาตำแหน่งนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับนะฮะโยงมาเลยเพราะว่าพิมพ์มันขาดนะครับ ตัวต่อมาก็คือ หนึ่งศูนย์สองก็คือ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับมันมักจะเสียด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบ พี เอฟ มักจะเสียด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น ไอ ซี พวกนี้เวลามันไหม้นะครับเวลาแผ่นปิ้นมันไหม้เนี่ยมันจะเสียหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา จะซ่อมมันเนี่ยเราต้องหาอุปกรณ์พวกนี้นะครับเป็นตัวใหญ่นะครับมาโยงอุปกรณ์เพราะฉะนั้นค่าพวกนี้ เราจะมองเห็นนะครับ ในในคู่มือจะไม่มีบอกนะครับแต่นี่ผมอาศัยประสบการณ์นะครับแล้วถอดมาวัดดูหมดแล้วนะผมก็เลยใส่ค่าให้ถูกนะครับตัวนี้คือหนึ่งศูนย์สี่นี่หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ก็คือ จุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งไมโครอันนี้จุดศูนย์หนึ่งไมโครอันนี้ก็จุดหนึ่งนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบ พี เอฟ นะครับ แปดจุดสอง เค นะครับ จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ หนึ่ง เค นะครับ ต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ มอสเฟตแล้วก็หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่นะครับแล้วก็ห้า หก เจ็ดนะเจ็ดตัวเนี้ยนะครับมักจะเสียนะครับอย่างอื่นไม่ไม่ค่อยเสียทีนี้ถ้ามันเสียแผ่นปริ้นเนี่ยเราก็ต้องมีวงจรอย่างนี้นะครับมีวงจรอย่างเนี้ยถึงจะซ่อมมันได้เพราะว่าลายปริ้นมันขาดเราก็ไม่จำเป็นจะต้องอไปใส่ตำแหน่งเดิมนะครับเนี่ยเส้น หนึ่ง เค ตรงเนี้ยก็บัดกรีตรงนี้แล้วก็มาบัดกรีตรงนี้นะครับข้ามมาเลยนะครับเพราะว่าไอ้ลายตะไก่ตรงนี้จะขาดนะครับแล้วก็ลายพวกนี้ถ้ามันขาดเนี่ยก็จ้ำไปเลยนะครับขานี้กับขานี้เองฮะ ขานี้กับขานี้ไปเลยนะครับเพราะว่าลายมันอันเดียวกันนะฮะ อันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น วิธีการ ที่จะซ่อม Main Switching Power Supply เราจะต้องมีทั้งลายวงจรแล้วก็จะมีแผ่น พี ซี บี ของจริงด้วยเพราะว่าถ้าเราดูวงจรเนี่ยเราต้องมาไล่อีกว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับมันอยู่ตรงไหนนะครับมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแต่อย่าลืมนะครับ opto ก็เคยเสียนะครับ opto ตัวนี้ก็เป็นตัว สำหรับปรับโวลต์ให้มันได้นะครับสิบสองโวลต์นะครับ ให้มันได้โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เสียมันก็จะไม่ oscillate นะครับก็ก็เปลี่ยนได้นะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้หน้าจอมันติดมาก่อนนะครับหรือมีไฟครบก่อนนะครับบวกลบสิบสองโวลต์ให้มาครบก่อนนะครับ ทีนี้เราจะวัดโวลต์ได้ยังไงนะครับนะ ก็จะมีอยู่จุดวัดโวลต์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ คือ ห้า โวลต์นะครับ ตรงนี้ สิบ โวลต์นะครับ ผ่าน เจ็ดแปดศูนย์ห้า มาเป็น ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็จะมีอ่า อ่า ตรงนี้เป็นลบ สิบสอง โวลต์นะครับ มี เจ็ดเก้าหนึ่งสอง อยู่ตรงนี้นะครับนะฮะจุดนี้เป็นลบ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็บวก สิบสอง โวลต์ก็คือตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ บวก สิบสอง โวลต์นะครับ อ่าก็คือไดโอดมานี่อ่านตำแหน่งนี้นะครับ ชี้ผิดนะครับตำแหน่งนี้นะครับ บวก สิบสอง โวลต์นะครับ ลบ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ บวก ห้า โวลต์นะครับ ครับนี่ก็คือวงจรนะครับในบอร์ดจริงๆนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะซ่อมภาค Main Switching Power Supply ของเครื่องไฮบริดฟ้าขาว ได้นะครับ